สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ อากาศสดชื่นแจ่มใส อุ้ยลมหนาว ลมหนาวมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ อาจารย์ชู อยู่กับเจ้าบ่อทองครับ
พี่ซื้อน้ำมันมาไหม
ซื้อมาอยู่ ขับรถไทยแล้วจานชู โอ้ มาสองคันเลย ปรับทางครับจะเทหินคลุกครับ ปรับทางก่อน เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนครับ ไอ้ดำมานี่ กลัวฝนมาครับเดี๋ยว เอาหินมาลงแล้ว วันนี้ผมจะเดินทางไปจันทบุรีนะครับ อ่า พา เด็กๆไปเที่ยว พาลูกๆไปเที่ยวนะครับ โอ้ซีนนี้ไม่อยู่เลยเนี่ย ปั่นไหม เคยบอรถตัวน้องตัวไหน
โย รถต่อยกี่เช็ค
เช็คเช็คเลย
เดลือวีด
อะไรเช็คช่างพัดบ่
ว่า
เอา มันดังตรงไหนดังวีด
มันเพิ่งมาดัง เวลาขับมันดังวีดเอ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันดังตรงเทอร์โบนี่
ไม่มันดังเครื่องเสียงพี่
อ๋อสายสัญญาณ อืม ถ้าเปิดวิทยุแล้วมันดังด้วยใช่ไหม
ครับ
เวลาขับมันดังวีด สายสัญญาณนั่นแหละ โอ้เกือบหมดบ้างนี่
เหลืออยู่ประมาณ สิบเส้น
สิบเซน วิ่งดีเนาะ วิ่งเร็ว
เร็ว
สุดยอดเลย
ครับถ้าขับเร็วเกินมันกระโดด
โดดเลย
ต้องขับธรรมดา เบาคันเร่ง
หมดแล้วบ่
ยังครับ
ซื้อมาหนึ่งพันบาท เสร็จแล้วบ่ตา บ่ อ๋อ ครับ ตาบอกฝนตก เดินทางเอ่อเข้าบ้านยากลำบากมากถนนเส้นนี้ แฉะครับมันเละ เดี๋ยวเราจะเอาหินมาใส่ให้ ฮะ
ลิจวตา
เดี๋ยวผมไปดันก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> เอา ดันเสร็จเรียบร้อยครับ ปรับที่เรียบร้อยปรับพื้นที่ปรับถนน ก่อนจะเทหินคลุกครับ เมื่อกี้ผมขึ้นขับเองครับ เพราะว่า จานชูยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อะไร เอาเข้ามาไหม โอ้ไม่ต้องดันครับไปได้เสย โอ้ แจ๋ว โอ้ใส่มาน้อยพูด แต่ใส่มาเยอะก็ไม่ไม่ไหวครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว เทเลย นี่แหละ ได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไปไปไป ไปเลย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  เลย เออ โอ้หินเปียกมากเลยครับ รูปๆเอาอาจารย์ โอ้เปียกมากเลยครับ ตรงนี้เลยจะเละครับตรงนี้ เอา ไปไหน ดันค่อนข้างยากนะครับหินคลุกเพราะว่า อ่ายิ่งดันมันจะยิ่งเบะออกข้างนะครับ ตรงนี้อ่ะเละหน่อยเนี่ย เห็นไหม เบะออกข้างแล้วเห็นไหม แก้ว ลูบเอาดีกว่าอาจารย์ชู ลูบถอยเอา เออเดินมาแล้วก็ลูบถอยเอาดีกว่า และวางเลย แบบนั้นละ สุดจัด นี่ ก็เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ถ้าไม่รีบเทก็ฝนว่าจะมาอีกครับสิบสี่สิบห้า ผู้อมน้ำดีมากเลยดูหินคลุกด้วย อมน้ำดีมากเลยครับ อ่าเมือง สุดจัด แจ๋วแจ๋ว เยี่ยม เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม